嗨，大家好，我是明珠啊。วันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ทรงเครื่องหม่าล่ากันนะคะ ภาษาจีนชื่อว่า Mapo Tofu ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบด้วยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีหมูสับค่ะ พริกหม่าล่านะคะ แล้วก็กระเทียมสับ ขิงซอยค่ะ เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ ทีนี้มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ลวกเต้าหู้กันก่อนนะคะ ใส่ในน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ลง เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ เลยนะคะ เรามาดูวิธีผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดน้อยนะคะ ผัดรอน้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมสับนะคะ สับลงไปนะคะ ค่ะ พอกระเทียมหอมเสร็จแล้วก็ใส่พริกหม่าล่าเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกหม่าล่านะคะ ค่ะ พอพริกหม่าล่าหอมแล้วค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วก็ใส่หมูสับนะคะ เอาหมูก่อนนะคะ ค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เกลือนิดน้อยนะคะ ทีนี้เราจะใส่น้ำลงนิดหน่อยนะคะ ใส่ขิงค่ะ นี่ก็ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ หอมซอยนิดนึงนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาสวยงามมากๆนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ใครชื่นชอบอาหารจีนก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ ค่ะวันนี้เราไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ที่หน้านะคะ 再见สวัสดีค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ หน้าตาสวยมากๆเลยค่ะ นั่นกันต่อ
อ้าว
今天我们又来，是我们今天了，又是今天了，再见，别。
พูดอะไรวะ